จึงไก่แบบแซมไซนะคะวันนี้มาพบกับเนียงนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้กวางอยู่ที่ไหน อยู่นอกสถานที่ค่ะ วันนี้กวางจะพามาชมรถแต่งที่สต็อกของเรานะคะ อย่างเจ้าคันนี้นะคะ เป็นตัว Everest นะคะ เป็นตัว Everest Sport ค่ะ ราคาน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ มีชุดแต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบ King Series นะคะ ก็จะเป็น ford มาพร้อมไฟ สาม จุดด้านบนนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight ด้านข้าง สาม ขีดแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์เด่นของเขาก็จะเป็นตัว F นะคะ ที่จะเหมือนแบรนด์ยุโรปใช่ไหม ใช่ ยุโรปแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างค่ะ จะเป็นกันชนของวิกเตอร์นะคะ นี้ลูกค้าเลือกเป็นกันชนวิกเตอร์ทำสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ ไปชมที่ด้านข้างกันต่อค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ นี้ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้ว สีดำเงา มาพร้อมกับยางค่ะ นี้ลูกค้า request เปลี่ยนเป็นยางโตโยไทนะคะ ขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ แต่ตัวแม็กยังคงเป็นแม็กเดิมของสปอร์ตอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยค่ะ ด้านท้ายอันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เป็นอย่างไรคะกับเจ้าคันนี้ที่แต่งน้อยแต่แต่งนะนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะทักมาหามู๋กวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับมู๋กวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะส่วนวันนี้ขอตัวค่ะบ๊ายบาย